วันนี้ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเรื่องการ แลนสไลด์ยุทธศาสตร์นี้ไม่สอดคล้อง กับสภาพการเมืองในปัจจุบัน จิตใจของประชาชนส่วนนี้ เขาไม่เลือกพรรคเพื่อไทย ประการที่สองนโยบายที่พรรคเพื่อไทยประกาศมานั้นเนี่ยมันไม่ได้ใจของคน วันนี้ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเรื่องการ แลนสไลด์ มัน ไปตรงกับผญาหรือสุภาษิต ของอีสานโบราณ ซึ่งผมจะ พูดให้ท่านทั้งหลายฟัง แล้วสุดท้าย จะไปเฉลยว่า ผญาที่ผมพูด มันคืออะไร ผญานั้น บอกว่า กวงกินบักขามป้อม ไปฆ่าข้อมัง มังบ่ขี่สามมือกระต่ายตาย กระต่ายตายแล้ว เห็นอม พันนำ พันเนาน้ำกวงกินบักขามป้อมไปฆ่าข้อมัง มังบ่ขี่สามมือกระต่ายตาย กระต่ายตายแล้วเห็นอมพันเนาน้ำ อธิบายเป็นภาษา กลางนะครับ กวางกินมะขามป้อม ไปติดคอละมั่ง ละมั่งไม่ขี้3 วันกระต่ายตาย กระต่ายตายแล้ว อีเห็น ก็เน่าไปด้วย นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น กับ พรรคเพื่อไทย ในยุทธศาสตร์แลนสไลด์ ยุทธศาสตร์แลนสไลด์ที่พรรคเพื่อไทย ได้โปรโมทมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนั้นเนี่ย ในความเป็นจริง ยุทธศาสตร์นี้ไม่สอดคล้อง กับสภาพการเมืองในปัจจุบัน ไม่สอดคล้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญตามมาตรา 272 บทเฉพาะกาล ที่ ให้วุฒิสมาชิก 250 คน มีสิทธิ์ เลือกนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภา เมื่อกำหนดยุทธศาสตร์ ไม่สอดคล้องกับสภาพทางการเมืองในปัจจุบันและไม่สอดคล้องกับสภาพ กฎหมายรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน โอกาสที่ยุทธศาสตร์ ที่กำหนด จะประสบความสำเร็จนั้น ไม่มีครับ วันนี้ต้องยอมรับความจริงว่าสภาพทางการเมือง ไม่เหมือนเดิม คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกประมาณ3ล้านคนอายุ18ปีไปจนถึง35ปีนี่ วันนี้ จิตใจของประชาชนส่วนนี้ เขาไม่เลือกพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะผลสำรวจ จาก โพลไหนจากสำนักวิชาการไหน เสียงส่วนใหญ่ของคนอายุ18ปีถึง35ปีนั้นจะไปเลือกพรรคการเมืองอื่นเป็นส่วนใหญ่ มากถึง 80-90% หากมีโอกาส ไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เช่นกันครับ คนที่มีอายุ60ปีขึ้นไปวันนี้ก็เปลี่ยน โอกาสที่จะเดินเข้าคูหาไปเลือกเพื่อไทยเหมือนเดิมนั้น ไม่มีครับ มีก็ส่วนน้อย ในทางจิตวิทยาทางการเมือง คนอายุที่จะเลือกเพื่อไทยอยู่ระหว่าง35ปีจนถึง60ปี นี่จะเป็นคนส่วนใหญ่ที่จะกลับไปเลือกพรรคเพื่อไทย และคนที่อยู่ในช่วงอายุ35ปีถึง60ปีนั้น เขาจะเลือก อยู่ในสองความคิดหลักๆนั่นคือ1เลือกตามนโยบาย 2เลือกตามความชอบเลือกตามความรักหรือ เลือกลักษณะว่าเป็นสาวกพรรค ก็เลือก ดังนั้น เหตุที่ทำไมคนที่มีอายุ18ปีจนถึง35ปีนี่ ไม่เลือกเพื่อไทยในครั้งนี้ เพราะว่าเพื่อไทยไม่กล้าประกาศ นโยบายที่มันเป็นทางการที่มันมีส่วนกระทบ กับวิถีชีวิตของคนเหล่านั้น โดยตรงเช่น ทำไมเพื่อไทย ไม่กล้าประกาศนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหาร นี่เป็นคำถามง่ายๆนะครับที่คนอายุ17ปี16ปี18ปีลามมาจนถึง35ปีนี่เขาตั้งคำถามง่ายๆว่า ทำไมพรรคเพื่อไทย ถึงไม่กล้าประกาศนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหารสร้างกองทัพ ที่เป็นกองทัพอาสา เหมือนประเทศที่เจริญแล้วเขาทำ ในทางกลับกันเขาก็ไปดูทำไมฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายไม่สืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกล พรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทย จึงกล้าประกาศอย่างชัดเจนว่า จะยกเลิกการเกณฑ์ทหารนี่ขนาดท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทท่านเป็นตำรวจเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านยังเห็นด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องปฏิรูปกองทัพ และหนึ่งในการปฏิรูปกองทัพก็คือนโยบายการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ท่านทั้งหลายครับ เป็นนโยบายที่ดีสำหรับ เยาวชนคนหนุ่มสาว และดีสำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงาน 18 ปีถึง 35 ปี คนมีความรักชาติไม่เหมือนกันครับบางคนรักชาติอยากเป็นหมอ บางคนรักชาติอยากเป็นวิศวะ บางคนรักชาติอยากเป็นครู บางคนรักชาติอยากจะทำอาชีพเกษตรกรประกอบธุรกิจส่วนตัว SME หรือเป็นพ่อค้า บางคนรักชาติและต้องการจะไปเป็นทหาร ต้องพร้อมที่จะเสียสละทั้ง ชีวิตตัวเอง เสียสละทั้งร่างกายตัวเอง เพื่อจะปกป้อง คนในชาติ ให้อยู่รอดปลอดภัย จาก ศัตรูนอกประเทศ คนคิดไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อคนคิดไม่เหมือนกันก็ต้องปล่อยให้ความคิดของแต่ละคนนี่เดินไป ในความชอบ เราจึง จะได้คนที่ทำหน้าที่ในความรับผิดชอบนั้นอย่างสุดความสามารถ ไม่ใช่บังคับให้ทำดังนั้นนโยบายการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนั้น จึงตั้งคำถามง่ายๆว่าทำไม เพื่อไทย ไม่ทำนโยบายนี้ ไม่ได้เป็นการลอกนโยบายกันนะครับก็เห็นเหมือนกันเนี่ย ก้าวไกลก็เห็นว่าควรจะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ไทยสร้างไทยก็เห็นว่าควรยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เสรีรวมไทยก็เห็นว่า ควรยกเลิกการเกณฑ์ทหารถ้าเพื่อไทยเห็นด้วย มีหรือครับ คนอายุ18ปีถึง35ปีจะไม่แบ่งไปเลือกพรรคเพื่อไทย นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองครับ เรื่องสวัสดิการคนสูงอายุ60ปีขึ้นไป เดือนละ 3,000 บาท ทำไมเพื่อไทยไม่เอานโยบายนี้ไปเป็นนโยบายของตนเอง มันไม่ใช่การลอกนโยบายนะครับ ก็เมื่อพรรคไทยสร้างไทยเขาประกาศบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท พรรคก้าวไกลก็ประกาศสวัสดิการก้าวหน้าสำหรับคนสูงอายุขึ้นไปนี่60 ปีนี่ก็เดือนละ 3,000 บาท และก็บอกแหล่งที่มารายได้ของเงิน ส่วนพรรคไทยสร้างไทยก็เขียนกฎหมายเรื่องนี้เลยนะครับว่าจะต้องทำ1 2 3 4ทำไมเพื่อไทยไม่หยิบตัวนี้ และยิ่งคนอายุ60 ปีขึ้นไปตอนนี้นี่ตกอยู่ภายใต้การแจก ของรัฐบาลพลังประชารัฐและรัฐบาลประยุทธ์ มาตลอดระยะเวลาหลายปีนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนแก่บัตรชรานี่ นี่ไงครับมันจึงทำให้คนอายุ 18 ปีถึง 35 และคนอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย ไม่ได้ ทุ่มเทในการเลือกพรรคเพื่อไทยนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองนโยบายที่พรรคเพื่อไทยประกาศมานั้นเนี่ย มันไม่ได้ใจของคน ที่เขาคิด และเขาวิเคราะห์เช่นค่าแรง600 บาทในอีก5 ปีข้างหน้ามันไกลเกินไปครับเงินเดือน 25,000 ของปริญญาตรีในอีก5 ปีข้างหน้า มันไกลเกินไป นี่ต้องเตือนกันแบบตรงไปตรงมานะ นโยบายนี้มันไกลเกินไปอ่ะปีนี้ปี 2566 แต่พรรคเพื่อไทยจะให้ค่าแรง600 บาท ต่อวันสำหรับแรงงาน ขั้นต่ำเนี่ย มันอีก5 ปีข้างหน้าไงครับ 25,000 บาทสำหรับจบปริญญาตรีเนี่ย มันอีก5 ปีข้างหน้าไง มันไม่ปัจจุบันไง แล้วเรื่องการลดค่าไฟเนี่ยก็บอกลด แต่ลดเท่าไหร่ก็ไม่บอกเมื่อไปเทียบกับนโยบายพรรคการเมืองอื่น เช่น ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย ก้าวไกลเขาก็บอกเลือกตั้งจบ เขาเป็นรัฐบาลจัดการให้เลย450 บาทแล้วก็คำนวณมาว่าจะเอาตรงไหนมาเพราะกฎหมายพรรคการเมืองนี่ระบุชัดนะครับ ว่าถ้าคิดนโยบายใดมานี่จะต้องอธิบาย ถ้าเป็นนโยบายจะใช้เงินต้องอธิบายให้ได้ว่าเอาเงินจากไหน มาใช้ ดังนั้นเนี่ย นโยบายค่าแรง600 บาทปี 70 นโยบายปริญญาตรี 25,000 ในปี 2570 เนี่ย มันจึงยังไม่ใช่สิ่งที่จะตอบโจทย์ ของพี่น้องประชาชนเตือนพรรคเพื่อไทยนะครับนโยบายอย่างนี้เนี่ย มันเป็นนโยบายที่อ่อนไหวและถูกโจมตีและสุดท้ายจะขาดความน่าเชื่อถือ อย่างกรณีลดค่าไฟเนี่ย เพื่อไทยบอกแค่ว่าจะลดลงทันทีแต่ลดเท่าไหร่ครับ ไปดูนโยบายลดค่าไฟของพรรคไทยสร้างไทยเขาบอกลด ให้เหลือไม่เกินหน่วยละ 3.50 บาท ไทยสร้างไทยบอกว่า ราคาไฟฟ้าที่ขายให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เหลือ แค่หน่วยละ 3.50 บาท แล้วเขาก็บอกอีกว่าทำอย่างไรเช่นยกเลิกสัญญาที่การไฟฟ้าไปเซ็นไว้กับโรงผลิตไฟฟ้าเอกชน ที่เพิ่มปริมาณสำรอง ไฟฟ้าขึ้นเป็นถึง 60% ทั้งที่ประเทศอื่นสหรัฐอเมริกาสำรองแค่ 12-15% อังกฤษแค่ประมาณ 10% ประเทศในยุโรป สำรองแค่ 10-15% ประเทศไทยสำรอง 60% และ ไปเซ็นสัญญากับเอกชน ตั้งโรงงานไฟฟ้าเสร็จ ไม่ผลิตไฟฟ้า แต่การไฟฟ้าต้องจ่ายเงินให้กับโรงงานเหล่านั้นที่ไม่ได้ผลิตไฟฟ้านี่6โรงไฟฟ้าถึง7โรงไฟฟ้านี่ สร้างเสร็จแล้วไม่ต้องผลิตไงครับเพราะเอาไว้สำรอง การไฟฟ้าก็ต้องจ่ายเงินให้ แล้วการไฟฟ้าเอาเงินมาจากไหนครับก็มาบวกในค่าไฟ บวกในค่าไฟฟ้าให้พี่น้องประชาชนเนี่ย จ่ายไงการไฟฟ้าไม่ได้จ่ายนะเราในฐานะผู้ใช้ไฟต้องจ่ายมันจึงเป็นค่า FT ค่ากินเปล่าหน่วยละ 70% มีทั้งค่ารักษาหม้อมีทั้งค่าสายส่งมีทั้งค่า FT บวกไปทำไมครับบวกไปก็เอาไปส่งให้ เจ้าของโรงงานไฟฟ้า ซึ่งรัฐไปเซ็นสัญญาว่าให้สร้างไว้เป็น ไฟฟ้าสำรองไง และมันสำรองเกิน มันตั้ง 60% แล้วตอนนี้ พรรคไทยสร้างไทยเขาจึงมีนโยบายยกเลิก ใครยกเลิกครับก็รัฐบาลนายกรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะครับคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติประกาศยกเลิกได้กฎหมายมีเขาทำไปแล้ว เหมือนอย่างกรณี การแก้รัฐธรรมนูญ ทำไมเพื่อไทยไม่เป็นเจ้าภาพทำไมต้องปล่อยให้ ก้าวไกลทำไมต้องปล่อยให้ไทยสร้างไทยกลายมาเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทำไมถึงโอเออยู่ครับ มันจึงทำให้คนนี่เกิดความสงสัยว่าไอ้ที่ประกาศนี่มันต้องชัดเจนไงไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญสร้างสสรนี่ สมาชิกสภาสร้างรัฐธรรมนูญนี่มันชัดเจนอยู่แค่ 2-3 พรรคเช่นก้าวไกลไทยสร้างไทยแค่นั้น บางคนเสนอบางพรรคเสนอเป็นกฎหมาย กำหนดไว้การรัฐประหารมีข้อหากบฏไม่สามารถที่จะยกเลิกได้ ระบุไว้ในกฎหมายอาญาด้วยซ้ำ ท่านทั้งหลายครับมันก็เลยเกิดความสงสัยไง และยิ่งมีการโปรปกันดาโฆษณาชวนเชื่อ โดยบรรดา กองเชียร์นายแบกนางแบก ทั้งหลายแล้วเชียร์แบบไม่มีเหตุผล เชียร์แบบไม่มีเหตุผลยังไงครับบอกว่าให้กาพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบเถอะไม่ต้องไปสนใจว่าผู้สมัครจะเป็นใครไม่ต้องดูให้เลือกเลยมันก็เกิดคำถามกับ voter หรือผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหลายไงครับว่าอ้าว ผมเป็นคนนะ ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเป็นคนนะครับ กินข้าวนะ ไม่ได้กินหญ้านะ ทำไมจะต้องบีบบังคับและจูงจมูกกันขนาดนั้น ไม่ต้องสนใจว่าใครเป็นผู้สมัครสส ถ้าเห็นเพื่อไทยให้เลือกเลย ผมว่าการโฆษณาชวนเชื่อ โปรปากันด้าแบบนี้ไม่เป็นผลดีในระยะยาวนะครับเตือนไว้ด้วยเพราะเราจะไปเลือกได้ยังไงอ่ะ ไอ้นี่มันคนชั่ว ไอ้นี่มันคนไม่ดี มันสับปรับมันทรยศหักหลัง มันหักหลังประชาชนมันทรยศต่อคำสัตย์สัญญาของพี่น้องประชาชน วันนี้มันเข้ามาพรรคเพื่อไทยแล้วมันเป็นคนดีเลยเหรอ อย่างนี้ไม่ได้ครับ ผมจึงต้องบอกนะครับว่าถ้าเดินการหาเสียงแบบนี้ มันเป็นการบีบบังคับ และต่อไปประชาชนก็ต้องมองว่าอ้าวอันนี้ปากประชาธิปไตยใจเผด็จการนี่ ไม่ให้สิทธิพี่น้องประชาชน ดูเลยว่าผู้สมัครเป็นยังไง มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะสมัครสสไหม ไม่ให้เขาได้ใช้วิจารณญาณเลยนะ อย่างนี้มันเป็นการไม่เคารพ ไม่ให้เกียรติ ต่อคนจะเดินเข้าคูหาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เป็นการด้อยค่าพี่น้องประชาชน ที่เป็นคนถืออำนาจอธิปไตยเขาต้องตัดสินใจ เขารู้อยู่แล้วล่ะ ว่าพรรคเพื่อไทยมีจุดยืนอย่างชัดเจน และมีความสามารถในการบริหารประเทศ ในอดีต แต่วันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลง ให้เขาคิดหน่อยสิครับ เคารพเขาหน่อยสิครับ ให้เกียรติเขาหน่อยสิครับ ให้เขาดูให้เขาวิพากษ์วิจารณ์ เพื่ออะไรครับเพื่อเราจะมีกระจกในการส่องว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ย เราบอกว่าดีแต่ประชาชนนี่บอกว่าไม่ดีนี่ เราก็ควรจะปรับปรุง